สวัสดีค่ะ คาบนี้นะคะ พบกับคุณ Ksuzie ค่ะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมพัฒนาการคิดในหน้า 196 พร้อมๆกันเลยนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วเติมคำตอบให้เป็นภาษาถิ่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ทั้ง 5 สถานการณ์กันเลยนะคะ สถานการณ์ที่ 1 แม่ค้ากับนักเรียน ตำบักหุ่งแซ่บบอ แม่ค้ากล่าวนะคะ นักเรียนจะต้องกล่าวว่าอย่างไร นักเรียนตอบว่าแซ่บอีหลีเด้อ เป็นภาษาถิ่นเดียวกัน นั่นก็คือภาษาถิ่นอีสานนะคะ ความหมายก็คือแม่ค้าถามว่าตำมะละกออร่อยไหม นักเรียนก็เลยตอบว่าอร่อยมากๆเลยจ้า สถานการณ์ที่ 2 เป็นบทสนทนาระหว่างนักเรียน และคนที่ชื่อช่อเอื้อง นักเรียนถามอะไรเอ่ยนะคะ ในขณะที่ช่อเอื้องตอบว่า เฮายะก๋านยะงานเจ้า เมื่อคำตอบคือเฮายะก๋านยะงานเจ้า แปลว่าฉันกำลังทำการทำงานอยู่จ้า แสดงว่านักเรียนถามว่า ช่อเอื้องทำอะไรอยู่ ซึ่งในภาษาถิ่นเดียวกันคือภาษาเหนือ ถามเป็นคำถามแบบนี้ค่ะ ช่อเอื้องเยียะอะหยังเจ้า สถานการณ์ที่ 3 นะคะ ปุยฝ้ายสนทนากับนักเรียน ปุยฝ้ายถามว่า เธอชอบไปเที่ยวที่ไหนหรือ นักเรียนตอบทันทีว่าฉันชอบไปเขาใหญ่จ้ะ ซึ่งทั้งสองนะคะ คุยเป็นภาษาถิ่นกลางค่ะ สถานการณ์ที่ 4 นักเรียนสนทนากับไข่นุ้ย นักเรียนถามอะไร ในขณะที่ไข่นุ้ยตอบว่า ฉานไปแลโนรา ฉานไปแลโนรา หมายถึงฉันไปดูโนรา ฉานไปแลโนรา เป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ นักเรียนจึงต้องถามไข่นุ้ยเป็นภาษาถิ่นใต้ นั่นก็คือ ไข่นุ้ยไปไหน แปลว่าไข่นุ้ยไปไหน และสถานการณ์สุดท้ายนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างคุณครูกับนักเรียนค่ะ คุณครูถามว่า นักเรียนรับประทานอะไรเป็นอาหารกลางวันคะ คุณครูใช้เป็นรับประทาน แทนคำว่ากินนะคะ ใช้คำว่าอาหารกลางวัน เป็นแทนมื้อเที่ยงนะคะ ซึ่งหมายความว่าคุณครูใช้ภาษาไทยมาตรฐานเลยนะคะ และเมื่อคุณครูใช้คำว่ารับประทาน นักเรียนจึงตอบว่า รับประทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เมื่อดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนจดเข้าไปในหนังสือในหน้า 196 ได้เลยค่ะ และวิธีการส่งงานนะคะ ถ่ายรูปเข้ามา แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ โดยที่การถ่ายนะคะ ขอให้ถ่ายเต็มๆ หน้า ให้เห็นหมายเลขหน้า นั่นก็คือหน้า 196 ให้เห็นด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ทุกครั้งเวลาส่งเลยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ